สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็ง vip นะคะวันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่หกก่อนปิดที่ห้าก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะวันที่ห้ากันยานะคะใจให้เด่นรอบเช้าสองและสามเด่นรอบบ่ายศูนย์และห้านะคะใจดูผลผิดนะคะพี่น้องไปดูของวันก่อนนะคะขอโทษด้วยนะคะ รอบเช้าบนมาเก้า สาม หกล่างห้า แปดนะคะพี่น้องเด่นมาสามนะคะ แล้วก็มาเข้าห้าของรอบบ่ายนะคะพี่น้องค่ะเสียดายเนาะค่ะเนาะ คู่สามหกใจก็ไม่ได้จับให้นะจับสามเจ็ด สามแปด สามห้านะคะพี่น้อง สามหกจงไว้มันออกค่ะพี่น้องค่ะ รอบบ่ายนะคะจะให้เด่นศูนย์และห้าบนมาหนึ่ง เจ็ด แปดล่างหก แปดนะคะวันนี้เด่นมาสามตัวเดียวนะคะ มาต่อค่ะวันที่หกกันยานะคะ วันที่หกนะคะพี่น้อง เด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่ ห้าและแปดนะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่สองและศูนย์ ห้านะคะพี่น้องค่ะห้าแปดค่ะ ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าหก ห้าสามค่ะ แปดนะคะแปดสอง แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก แปดห้า แปดเก้าค่ะ คอยอีกหนึ่งแปดนะคะพี่น้องแปดสี่นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะมาดู รอบบ่ายนะคะสองค่ะสองห้า สองแปด สองศูนย์ สองเจ็ด สองหนึ่ง สองหกค่ะพี่น้อง ศูนย์ค่ะศูนย์แปด ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ สาม นะคะ ประมาณนี้นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะห้าแปดสองศูนย์นะคะพี่น้องห้าก็ห้าแปด ห้าสอง ห้าศูนย์ แปดสอง แปดศูนย์นะคะ สองค่ะสองห้าสองแปดสองศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ห้านะคะพี่น้องชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะก็คือ เลขแปดและเลขสามนะคะพี่น้องคะแต่ใจชอบแปดสี่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะพี่น้องคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบวิ่งรูดนะคะตัวเลขสี่ตัวนี้ห้าแปดสองศูนย์สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้ถ้าใครไม่ชอบก็จับใหม่ได้เลยนะคะแล้วตามมักเนาะค่ะเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ลาวหรือรัฐบาลไทยนะคะก็สามารถแอดไลน์มาหาใจได้ที่ ไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์ เจ เอ ไอ สองสองหนึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็น ไอ ดี ส่วนตัวของใจเองนะคะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะก่อนจบคลิปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันๆค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะชอบตัวไหนก็ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ